สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับ ครับผมวันนี้ก็ใช้เวลา ค้นพระมาทำคลิปให้ทุกท่านนานอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันได้เนาะ ค้นไปค้นมาตอนแรกว่าจะเอา พระปิดตา หลวงปู่จันทร์องค์นี้นะองค์นี้ได้มาจาก ตลาดนัดพระเครื่องขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับ ตลาดนัดพระเครื่องบิ๊กซีนวะนะครับ ดูเบื้องต้นแล้วแต่เนาะแต่ปรากฏว่าไปดูเนื้อโลหะแล้วไม่ถึงหลวงปู่จันทร์ <laughs> ไม่ไม่ถึงหลวงปู่จันทร์เนาะอายุอายุโลหะเขาจะอ่อนกว่านะ ก็อายุโลหะเขาไม่ถึงนะถ้าสมมุติว่าบอกว่าหลวงปู่จันทร์วัดโมลีท่าน มรณภาพปีสองพัน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนี่ ก็ยังถือว่าไม่ทันเนาะไม่ทันเอ่ออายุโลหะเขา เขาอ่อนกว่านะไม่ถึงนะผมก็เลยตัดสินใจไม่ไม่เอามาทำดูดูไม่เอาไม่เอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันดีกว่าเนาะ ว่าองค์นี้เนื้อโลหะเขาไม่ถึงหลวงปู่จันทร์นะไม่เหมือนองค์องค์ที่ผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันองค์นั้นทันนะครับทันแต่องค์นี้ไม่ทันเนาะ อืมไม่ทัน แต่ว่าก็เป็นพระแท้นะครับพระแท้แต่ว่าอายุไม่ทันน่าจะเป็นเกจิยุคยุคหลังสร้างนะครับ อีตอนเช่ามาก็ คิดว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ <laughs> ปรากฏว่าเขาไปปัดเงานะไปปัดเงา ขาวเลยมาขาวเลยเนาะแต่สรุปว่ามามามาจริงๆครับเราไม่ใช่หลง ไม่ใช่เนื้อเงินนะเป็นเนื้อโลหะผสมชนิดอื่นนะครับ ก็มีอายุมากอยู่พอสมควรเนาะสำหรับพระปิดตา พิมพ์หมวกแก๊ปองค์นี้แต่ว่าไม่ทันหลวงปู่จันทร์นะโดยส่วนตัวผมบอกว่าไม่ทันหลวงปู่จันทร์นะแต่เป็นพระแท้นะน่าจะเป็นพระเกจิยุคหลัง เอ่อ ถ้าจะประมาณการอายุก็ประมาณ ปีสองพันสี่ร้อยกว่าห้าสิบได้ไหม ประมาณห้าสิบหกสิบ ประมาณหกสิบอะได้ครับแต่ว่าไม่ถึงหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะ เป็นเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งหลวงของหลวงปู่เดื่อเปล่า เออหลวงหลวงหลวงพ่ออะไรนะ วัดบางเดื่อนะครับ หลวงพ่อเกิดนะฮะหลวงพ่อเกิดวัดบางเดื่อเป็นอีกพิมพ์หนึ่งของท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่พอไปไปเปิดของหลวงพ่อเกิดวัดบางเดื่อก็ไม่ตรงพิมพ์เขาเนาะ ก็เลยตัดสินใจไม่ไม่เอามาเอาไม่เอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะ ค้นไปค้นมาว่าจะเอาประหลัดขิกนะประหลัดขิกก็เอา ตัวนี้นะครับประหลัดขิกตัวนี้ก็ เป็นประหลัดขิกเก่านะแท้นะครับดูง่ายแต่ว่ายังระบุอาจารย์ไม่ได้นะครับคล้ายคลับคาลายมือก็จะ ไปเหมือนอาจารย์เฮงมั่ง แต่ก็ยังมาหาบทสรุปไม่เจอนะ องค์เอ่อตัวนี้อาจจะมาทำให้คลิปให้ทุกท่านดูทีหลังแต่ผมขออนุญาต ไปหาอาจารย์ก่อนนะไปหาอาจารย์ก่อนเนาะเพราะเทียบลายมือกันแค่คล้ายๆเฉยๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนนะครับ ค้นไปค้นมา ว่าจะเอาหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดทั้งสององค์ก็หลวงปู่ทวดตรวจสอบแล้วไม่ผ่านทั้งสององค์นะ ไม่ผ่านทั้งสององค์แล้วก็ของ หลวงปู่ทวดวัดไซก็ไม่ผ่านองค์หนึ่งนะมีมีแค่องค์เดียวที่ผ่านนะคือคือองค์นี้เนาะ ก็เลยไม่รู้จะทำเพราะว่าหลวงปู่ทวดนี่ก็เอามาทำเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูหลายครั้งแล้วเนาะก็เลย หาไปหามาไปไปไปเจอพระปิดตาองค์นี้นะครับพระปิดตาเมืองนครนะครับนครศรีธรรมราชนะ สำหรับประวัติของพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชนี่ เขาบอกว่าเป็นพระปิดตาที่มีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะ แต่โดยส่วนตัวผมผมไปเจอพระปิดตาองค์หนึ่งที่มีความมีมีความเก่าแก่กว่าพระปิดตา เมืองนครศรีธรรมราชนะ เป็นพระปิดตา คล้ายๆเป็นเนื้อผงนะครับ คาดว่าน่าจะแตกกุออกมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นต้นแบบของพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยนะ ที่ผมพระพระปิดตาที่ผมได้มาซึ่งมีอายุประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีนะ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีเลยพระปิดตาที่ผมได้มานะครับ ก็ คาดว่าน่าจะแตกกุออกมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นพระตระกูลกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งผมคาดว่าเป็นต้นแบบของพระปิดตาหลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยนะ โดยเฉพาะพวกพิมพ์เอ่อ พิมพ์อะไรนะพิมพ์หัว หัวบานเย็นหัวอะไรใช่ไหม หัวถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะพิมพ์ พิมพ์หัวบานเย็นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะโดยโดยโดยเฉพาะพิมพ์นี้นะครับมีความใกล้เคียงมากนะครับสำหรับ พระปิดตาที่ผมได้มาถือว่าเก่า มีอายุ เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเก่านะแต่โดยส่วนตัวผมอ่านอ่านอ่านอายุแล้วก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับแล้วก็ พระปิดตาที่อยู่ในเมืองของผมเนี่ยเป็นพระปิดตาเมืองนครซึ่งเขามีหลักฐานระบุแล้วก็มี คนในวงการเล่นหากันมาช้านานแล้วเนาะสำหรับพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยครับ ก็ มีคนคาดว่าพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชนี่มีอายุประมาณ สองหรือสามร้อยปีนะสอง สองหรือสามร้อยปีนะครับผม อยู่ในมือของผมก็ประมาณนั้นในอายุประมาณสองร้อยกว่าปี สามร้อยปีถึงไหม ก็ก็มีโอกาสถึงนะสอง สองร้อยปีนี้ถึงแน่ๆนะอยู่อยู่ในมือของของผมเนี่ยนะ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ที่เขานิยมกันเป็นหุ่นเทียนอีกชนิดหนึ่งที่เขานิยมกันนะเพียงแต่ว่าเขาเอามือมาไขว้กันอยู่ข้างหน้าอาจจะดูยากหน่อยพอสมควรนะ ก็เป็นเป็นหุ่นเทียนที่คุ้นคุ้นคุ้นตากันอยู่สำหรับพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชนะครับผม ครับผม ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชนี่ก็คือเป็นพระปิดตาแบบปั้นลอยองค์นะครับ ปั้นลอยองค์พระปิดตาแบบปั้นลอยองค์นี่ เอ่อถ้าคนในวงการเขาจะรู้นะว่าแต่ละองค์ที่ทำออกมาจะไม่เหมือนกันเขาจะเหมือนกันแค่หุ่นเทียนนะครับเขาจะเหมือนกันแค่หุ่นเทียนเหมือนกันเป๊ะๆที่หุ่นเทียนเท่านั้นเอง แต่ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยด้านนอกเนี่ยครับ อาจจะเป็นแขนอาจจะเป็นขาอาจจะเป็นแขนเป็นขาเป็นยันอะไรเงี้ย ไม่มีโอกาสที่จะเหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำ พระปิด ตาขึ้นมาทีละองค์นะครับเขาเขาทำขึ้นมาทีละองค์นะครับคือทำหุ่นเทียนขึ้นมาแล้วก็ ขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นแขนเป็นขาเป็น ยันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะประมาณนั้นวิธีการดูนะวิธีการดูพระปิดตา เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ เป็นวิธีเดียวกับการดูพระ พระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ทั่วๆไปเนื้อโลหะทั่วๆไปนะอย่างเช่นพระปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับดูคล้ายๆกันเลยเนาะก็คือ ดูที่หุ่นเทียนเป็นสำคัญนะครับดูที่หุ่นเทียนเป็นสำคัญแต่ว่า พระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาแตกกุออกมาหลายที่นะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็แตกกุออกมาทีก็น้อยนะแต่กุแต่กุออกมาทีก็น้อยเอ่อตามประวัติเห็นก็บอกว่าการค้นพบพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยจะจะค้นพบเจอทั่วๆไปนะครับในโบราณสถานทั่วๆไป ในท้องไร่ท้องนาบางทีก็เจอนะครับในถ้ำก็มีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ การค้นพบพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ครับผมย้ำนะครับวิธีการดูพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชก็คือดูหุ่นเทียนนะครับ แต่หุ่นเทียนเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันทุกองค์นะแต่ว่าก็ ถ้าหุ่นเทียน หุ่นเทียนเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานนะครับต้องไปดูในหนังสือหลักๆเนาะก็จะมีหุ่นเทียนหลายๆหุ่นให้ให้เปรียบเทียบนะ ซึ่งองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ก็เป็นหุ่นเทียนชนิดหนึ่งที่ตรงกับในหนังสือทั่วๆไปนะครับผม ครับผม ดังนั้นผม เห็นผมบอกว่า ดูพระปิดตาเมืองนครศรีธรรมราชนี่ให้ดูหุ่นเทียนจริงๆแล้วต้องดูก็ดูหุ่นเทียนนะครับเพียงแต่ว่า เขา เขาแตกกุเตียแตกกุออกมาแต่ละที่หุ่นเทียนจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนกันนะครับผม แตกกุออกมาแต่ละที่หุ่นเทียนก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะต้องไปเปรียบเทียบดูนะครับต้องไปเปรียบเทียบดูว่าหุ่นเทียนไปตรงกับตรงไหนนะครับอันนี้อันดับแรกนะก็คือหุ่นเทียนเนาะอันดับสองพระปิดตา เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นพระปิดตาแบบพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ ปั้นลอยองค์ก็คือใช้วิธีการคลึงหุ่นเทียนมาแปะเป็นยันนะนะแปะเป็นยันแปะเป็นแขนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น พวกยันพวกนี้ก็จะเหมือนเอ่อ การดูพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ทั่วๆไปยันต้องมีความกลมกลึงนะมีความลึกนะ กลมมีซอกมีหลืบนะนะซอกแขนซอกอะไรเนี่ยต้องต้องมีความลึกนะครับเนี่ยซอกซอกตามซอกตามอะไรเนี่ยครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ทั่วๆไปนะครับผม อันดับสามก็ธรรมชาติความเก่าธรรมชาติความเก่านี้ผมได้บอกท่านเอ่อ ท่านหลายๆรอบแล้วเนาะว่า ธรรมชาติความเก่านี้ต้องผ่านประสบการณ์นะครับ ต้องผ่านประสบการณ์การเล่นพระมามากพอสมควรถึงจะ ดูธรรมชาติความเก่าออกนะครับฉะนั้น ท่านใดก็ตามที่ ต้องการศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับพระเครื่องและพระเครื่องเนี่ย ถ้าเรียนไปสักพักนานๆไป สิ่งเหล่านี้จะเป็นขึ้นมาเองนะจะเป็นขึ้นมาเองเนาะ ไม่ต้องมีใครใครสอนวิธีดูการ วิธีดู คราบเบ้าวิธีดูสนิมวิธีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นขึ้นมาเองนะ มันเป็นขึ้นมาเองนะ ถ้าอาศัยดูดู องค์จริงบ่อยๆนะครับ ถ้าท่านใดมีพระองค์จริงๆองค์จริงดูเนี่ยก็จะได้เปรียบนะอาศัยดูของแท้บ่อยๆนะ จะจะทำให้เรามีประสบการณ์และมีความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ